หลังจากที่ผอ.เสียชีวิตเนี่ยก็มีการจัดงานศพขึ้นมาระหว่างที่เทมะกำลังร่วมงานศพอยู่เนี่ยก็มีตำรวจคนหนึ่งเดินมาหาแล้วก็แนะนำตัวว่าผมเนี่ยคือสารวัตรวาอิสบักเป็นตำรวจมลรัฐนอร์ทไลน์ก็แนะนำตัวนะแล้วผมขอแนะนำคนนี้ให้รู้จักตัวสารวัตรคนนี้ก็ผายมือไปแล้วก็บอกว่าขอแนะนำคนทางนี้ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาลักษณะผู้ชายคนนี้เป็นชายวัยกลางคนหัวเถิกจมูกใหญ่แต่ดูท่าทางเอาเรื่องเขาก็แนะนำตัวว่าเขาคือสารวัตรลุงเก้จาก BKA ก็คือตำรวจรัฐบาลกลางก็เข้ามาทักทายเทมะจับไม้จับมือกันแล้วก็บอกว่าคุณเนี่ยเป็นหมออัจฉริยะใช่ไหมเทมะก็ถ่อมตัวแล้วก็บอกว่าโอ้ไม่ขนาดนั้นหรอกครับอะไรก็คุยกันนิดหน่อยแต่ระหว่างที่คุยกันน่ะลุงเก้เนี่ยยื่นมือซ้ายไปจับมือแต่มือขวาที่แนบลำตัวเนี่ยนิ้วของเขาอ่ะจะกระดิกตลอดเหมือนคนพิมพ์แป้นคีย์บอร์ดกึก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 เทมะก็ถามสารวัตรลุงเก้ไปว่าตอนนี้ยังไม่รู้ที่อยู่ของเด็กพวกนั้นอีกเหรอครับก็คือยังหายไปอยู่นะเด็กสองคนอ่ะลุงเก้ก็ตอบว่าตอนนี้ยังไม่รู้เลยแต่ที่สำคัญกว่าเรารู้สาเหตุการตายของทั้ง3คนแล้วก็คือทั้งผอ.ทั้งหัวหน้าศัลยแพทย์แล้วก็ดร.บอยเออร์เนี่ยเราตรวจพบสารพิษประเภทกรดไนตริกอยู่ภายในร่างกายเทมะได้ยินก็รู้เลยว่ามันเป็นประเภทของยาคลายกล้ามเนื้อระหว่างนั้นลุงเก้มือขวาก็กึกกึกกึกตลอดเทมะก็ถามว่าแต่คนร้ายเนี่ยใช้วิธีไหนถึงเอาของแบบนั้นให้กินได้ลุงเก้ก็ตอบว่าลูกอมครับเราพบกระดาษห่อลูกอมแบบเดียวกันเนี่ยตกอยู่ข้างๆศพแต่ละคนเหมือนกันเลยแล้วก็ยังพบของแบบเดียวกันจากอาหารที่อยู่ภายในกระเพาะด้วยทั้ง3คนได้ลูกอมนั่นมาจากไหนคุณพอจะรู้ไหมเทมาก็บอกว่าผมจะรู้ได้ยังไงและที่สำคัญคือเด็กพวกนั้นอ่ะการสืบหาพี่น้องฝาแฝดคู่นั้นไปถึงไหนแล้วลุงเก้ก็ตอบว่าใจเย็นๆนะดรเทมะการสืบสวนคดีนี้เนี่ยเปลี่ยนจากมือของตำรวจมลรัฐมาเป็นของพวกเรา BKA แล้ววางใจได้ตอนนี้ก็คือคดีนี้ถูกโยกมาของตำรวจรัฐบาลกลางเรียบร้อยแล้วลุงเก้ก็พูดต่อว่าคดีนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้ที่มันจะเกี่ยวพันต่อเนื่องจากตอนที่พ่อแม่ของพี่น้องคู่นั้นถูกฆ่าตายแล้วผอ.โรงพยาบาลที่รับตัวพวกเด็กซึ่งพ่อแม่ถูกใครบางคนฆ่าตายเนี่ยก็มาถูกฆ่าตายอีกทอดหนึ่งเพราะฉะนั้นทำให้คิดได้ว่ามันโยงใยกับการก่อการร้ายทางการเมืองอันนี้คือสิ่งที่ลุงเก้คิดเด็กพวกนั้นเนี่ยอาจจะกำลังกุมกุญแจสำคัญอยู่ก็ได้เทมาก็รีบพูดเสริมว่าได้โปรดช่วยหาตัวให้เจอทีเพราะว่าเด็กสองคนนั้นน่ะยังอยู่ในระหว่างการรักษาอยู่เลยเขายังไม่หายดีเลยและเทมาก็ขอตัวเดินไปพอเทมาเดินจากไปเนี่ยลุงเก้ก็เหมือนพึมพำให้ตำรวจคนหนึ่งฟังนะบอกว่าเมื่อหลายวันก่อนเพิ่งถูกผอ.ปลดออกจากตำแหน่งหัวหน้าลูกสาวผอ.ก็ถอนมั่นแล้วหมอชาวญี่ปุ่นคนนี้เนี่ยก็รับผิดชอบรักษาพี่น้องฝาแฝดคู่นี้ด้วยก็คือลุงเก้เริ่มสงสัยเทมะว่าเทมะเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีแรงจูงใจมากที่สุดในคดีนี้ที่จะทำการฆ่าตำรวจมลรัฐที่ยืนอยู่ข้างๆเนี่ยก็เอะใจแล้วก็ถามนี่คุณผมขอถามแล้วหน่อยได้ไหมไอ้มือข้างนั้นน่ะไอ้ข้างที่ลุงเก้ก็ชอบทำมันเหมือนดีดพิมพ์ดีดปึ๊กปึ๊กตลอด มันเป็นอะไรลุงเก้ก็ตอบว่าอ๋อผมกำลังกดคีย์ที่แป้นอยู่ก็เหมือนพิมพ์ดีดอะเวลาผมทำอย่างเงี้ยมันจะทำให้ข้อมูลทุกอย่างที่ได้มาถูกป้อนใส่ดิสในหัวผมแล้วถ้าผมกดคีย์ดึงข้อมูลออกมาเนี่ยผมก็จะจำทุกอย่างได้คือลุงเก้มันจำแม่นทุกอย่างเพราะว่าไอการที่เขาใช้นิ้วกระดิกกระดิกตลอดมันเหมือนเป็นวิธีการสร้างภาพจำของเขามันเลยทำให้ลุงเก้เนี่ยจำแม่นมาก หลังจากนั้นเนี่ยเทมะได้ถูกเรียกตัวเข้าไปในห้องน่าจะเป็นห้องของฝ่ายอำนวยการแล้วคนที่นั่งอยู่ตรงกลางที่น่าจะมีตำแหน่งใหญ่สุดก็บอกว่าสำหรับผมแล้วความสามารถต้องมาเป็นอันดับหนึ่งดร.เทมะผมขอแต่งตั้งให้คุณเป็นหัวหน้าฝ่ายศัลยกรรมก็คือชีวิตเทมะตอนนี้กลับมารุ่งเรืองอีกครั้งเพราะว่าไอ้ตัวผอ.ที่คอยขัดขวางก็ไม่อยู่แล้ว เย็นวันนั้นเลยเอวาก็ชวนเทมะไปกินข้าวแล้วก็บอกว่าขอโทษนะที่เรียกออกมาได้ข่าวว่าถูกแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าแผนกศัลยกรรมแล้วเหรอโชคดีจังเลยนะฉันยินดีด้วยแต่เทมะเนี่ยนั่งซึมๆก้มหน้าเหมือนไม่ค่อยใส่ใจคำพูดเท่าไหร่แล้วก็ตอบขอบคุณนะเอวาเนี่ยก็ยื่นมือไปกุมมือเทมะแล้วก็บอกว่าพวกเราเนี่ยเจออะไรต่อมีอะไรมาหลายอย่างเลยแต่ว่าฉันน่ะอยากจะแก้ตัวใหม่ พอพูดจบปุ๊บเทมะดึงมือออกแล้วก็ลุกออกจากร้านไปเลยเอวาก็วิ่งตามมาหน้าร้านแล้วก็พยายามพูดว่าฉันผิดไปแล้วฉันอยากแก้ตัวใหม่เคนโซคือเทมะชื่อเคนโซเทมะเอวาเรียกว่าเคนโซฉันอยากแก้ตัวใหม่เคนโซฉันอยากแก้ตัวใหม่แต่เทมะก็ไม่สนใจเดินหนีไปหลังจากนั้นเนี่ยชีวิตการงานเทมะก็ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆจนหลายปีผ่านไปมาถึงปี 1995 ปรากฏว่าปีนี้เนี่ยที่เมืองดูซันดรอปเนี่ยเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมก็มีนายตำรวจพายเรือมา2คนมาช่วยผู้ประสบภัยพายมาก็บ่นกันมาโอ้ยเมื่อไหร่น้ำมันจะลดว่าก็พายกันมาพายจนมาถึงจุดหนึ่งแล้วก็เหมือนหันไปบอกเรือข้างหลังบอกว่าสารวัตรครับเรามาถึงที่เกิดเหตุแล้วครับปรากฏว่าตรงที่เกิดเหตุเนี่ยมันมีศพ2ศพเนี่ยถูกห่อไว้แล้วแต่ตัวสารวัตรเนี่ยเพิ่งมาตำรวจ2คนก็เลยรายงานว่าศพทั้ง2ศพเนี่ยคอถูกเฉือนด้วยมีดสถานที่เกิดเหตุน่าจะอยู่ที่บ้านของผู้ตายเองซึ่งผู้ตายเนี่ยเป็นสามีภรรยาคู่หนึ่งชื่อว่าครอบครัวไรแมนแต่มันแปลกตรงที่ว่าในช่วง2ปีที่ผ่านมาเนี่ยทั่วทุกรัฐในประเทศเยอรมันเลยจะมีคดีฆาตกรรมสามีภรรยาวัยกลางคนเกิดขึ้นซึ่งในช่วง2ปีที่ผ่านมาเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้ว4คดีและทุกคดีเนี่ยล้วนใช้วิธีเหมือนกันก็เลยมีข้อสงสัยเกิดขึ้นว่าตัวคนร้ายเนี่ยน่าจะมีเป้าหมายคือปล้นเฉพาะสามีภรรยาวัยกลางคนหรือเปล่าแต่สารวัตรลุงเก้เนี่ยก็แย้งขึ้นมาว่ามันยังเร็วไปนะที่จะตัดสินว่ามันเป็นการปล้นเพราะมันมีข้อมูลข้อมูลหนึ่งที่ผมยังติดใจอยู่ก็คือว่าทำไมสามีภรรยาทุกคู่เลยที่เป็นผู้เคราะห์ร้ายเนี่ยไม่มีลูกผมก็เลยคิดว่ามันไม่น่าใช่การปล้นธรรมดาหรือเปล่าและที่บ้านของผู้เคราะห์ร้ายทั้งสองหลังเนี่ยก็มีการติดตั้งอุปกรณ์เตือนภัยใส่กุญแจแน่นหนาเลยแต่คนร้ายอ่ะก็เปิดออกได้อย่างง่ายดายและยิ่งกว่านั้นคู่สามีภรรยาเนี่ยยังถูกฆ่าโดยที่ไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือขัดขืนเลยด้วยผู้คนรอบข้างก็ไม่มีใครได้ยินเสียงอะไรเลยด้วยซ้ำคุณคิดว่าคนร้ายเนี่ยจะมีความสามารถทำเรื่องแบบนั้นได้ตามลำพังคนเดียวหรือไงอันนี้คือสิ่งที่ลุงเก้คิดแล้วลุงเก้ก็ยื่นรูปรูปหนึ่งเป็นรูปคนคนหนึ่งให้ตำรวจคนหนึ่งดูแล้วก็ถามว่ารู้จักผู้ชายคนนี้ไหมตำรวจก็หยิบมาดูบอกว่าโอ้ไม่รู้จักแล้วครับลุงเก้ก็บอกว่าผู้ชายคนนี้ชื่อว่าอดอล์ฟยุงเกลอายุ32ปีถูกจับมาแล้ว2ครั้งเพราะต้องสงสัยว่าเป็นขโมยแต่ว่าไอ้คนเนี้ยไม่เคยลงมือเองโดยตรงสักครั้งเดียวอดอล์ฟยุงเกลเนี่ยมีหน้าที่เดียวเลยคือการไขกุญแจก็คือเป็นนักสะเดาะกุญแจคดีฆาตกรรมสามีภรรยาวัยกลางคนในอดีตเนี่ยมีพยานพบเห็นว่าอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุทั้ง3คดีเลยไอ้หมอเนี่ย เรื่องราวมันก็ผ่านไปจนคืนคืนหนึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งเหมือนกำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่างอยู่ข้างถนนรีบร้อนวิ่งมาจนไม่ได้ระวังแล้วก็มีรถคันหนึ่งขับมาด้วยความเร็วแล้วก็เลยชนผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนนี้ก็สลบไปกลางถนนเลยคนแถวนั้นก็เลยรีบเรียกรถพยาบาลแล้วผู้ชายคนนี้เนี่ยก็เลยถูกส่งมาที่โรงพยาบาลที่ชื่อว่านอยไรอยู่ที่ดูสเซลดอร์ฟเหมือนกันสารวัตรลุงเก้ก็รีบเดินทางมาที่โรงพยาบาลนี้ทันทีเพราะว่าคนที่โดนชนเนี่ยคืออดอล์ฟยุงเกลที่เป็นนักสะเดาะกุญแจที่ลุงเก้กำลังตามตัวอยู่แต่ว่าตัวยุงเกลตอนนี้เนี่ยอาการคือล่อแร่มากลุงเก้อยากจะสอบปากคำแต่หมอก็พูดเสียงแข็งเลยว่าโอ้ยตอนนี้ไม่ได้แน่ๆเพราะอาการหนักมากลุงเก้ก็เลยพยายามปรึกษาหมอว่ามันมีวิธีไหนบ้างไหมที่จะช่วยเขาโดยเร็วอะไรอย่างนี้คุณหมอคนนี้ก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยคนไข้มีอาการกะโหลกร้าวบวมเพราะเลือดภายนอกเยื่อหุ้มประสาทคือโอ้โหเยอะแยะมากมายโรงพยาบาลเราตอนนี้ช่วยอะไรไม่ได้ถ้าจะมีสักวิธีหนึ่งก็คือต้องเชิญศัลยแพทย์สมองที่มีฝีมือมากๆเนี่ยที่อยู่อีกโรงพยาบาลหนึ่งมาช่วยลุงเก้ก็กระดิกนิ้วตึ๊ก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 แล้วก็ถามหมอว่าดรเทมะใช่ไหม หลังจากนั้นไม่นานเทมะก็เดินทางมาที่โรงพยาบาลนี้พอเทมะเข้ามาในโรงพยาบาลลุงเก้ก็ทักทายสวัสดีดรเทมะเทมะจำไม่ได้ก็ถามว่าคุณเป็นใครครับลุงเก้ก็บอกว่า ก็ตั้ง9ปีแล้วนะที่ไม่ได้เจอกันหลังจากงานศพผอ.เทมะก็เลยอ๋อนึกขึ้นได้คุณคือตำรวจจาก BKA ใช่ไหมลุงเก้ก็เลยแนะนำตัวอีกทีผมสารวัตรลุงเก้ครับไม่ได้เจอกันนานก็จับไม้จับมือกันแล้วลุงเก้ก็บอกเทมะว่าคุณไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าคดีนั้นผมยังสืบสวนอยู่แล้วก็ย้ำว่าทั้งผอ.ทั้งหัวหน้าแผนกศัลยกรรมทั้งหัวหน้าศัลยแพทย์ของโรงพยาบาลไอซ์เลอร์เนี่ยถูกฆ่าตายพร้อมกัน3คนเนี่ยผมไม่ปล่อยให้เป็นปริศนาค้างคาแน่ระหว่างที่คุยกันอยู่ก็มีคุณหมอจากโรงพยาบาลเนี่ยมาตามตัวเทมะแล้วก็บอกว่าท่านหัวหน้าแผนกศัลยกรรมเทมะครับเชิญมาดูฟิล์มทางนี้ครับลุงเก้ก็พูดขึ้นมาว่าโอ้โหดร.เทมะกลายเป็นหัวหน้าแผนกศัลยกรรมแล้วเหรอเนี่ยก้าวหน้ามากเลยนะเทมะก็หันมาถามว่าคุณหมายความว่ายังไงลุงเก้ก็พูดว่าเปล่าก็เห็นคุณยังหนุ่มยังแน่นความสามารถขนาดนี้เก้าอี้ผอ.คนต่อไปคงหนีไม่พ้นละมั้งก็คือเหมือนออกแนวแซะๆมันไม่ใช่แซะคือลุงเก้อะยังสงสัยเทมะอยู่ไงแล้วยิ่งเทมะแบบเจริญขึ้นอย่างรวดเร็วอย่างเงี้ยมันยิ่งน่าสงสัยลุงเก้ก็เลยเหมือนพูดไปแต่เทมะก็ไม่อยากจะต่อล้อต่อเถียงอะไรด้วยก็เลยบอกว่าผมต้องขอตัวก่อนผมกำลังรีบแต่ลุงเก้ยังไม่หยุดก็พูดต่อมันเป็นคดีที่หลักฐานน้อยมากจนผิดปกติการสืบสวนคดีฆาตกรรมในโรงพยาบาลไอซ์เลอร์เนี่ยคืบหน้าไปได้ยากมากร่องรอยก็มีเพียงแค่ลูกอมใส่สารพิษประเภทกรดไนตริกที่พบจากร่างกายผู้ตายแต่จากวิธีการทำให้แน่ใจได้ว่าเป็นการฆ่าที่ชาญฉลาดมากการก่ออาชญากรรมที่ชาญฉลาดคือการฆ่าที่มีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องระหว่างฆาตกรกับผู้ตายเทมาก็เริ่มจะสนใจและหันมาถามว่านี่คุณอยากจะพูดอะไรกันแน่ลุงเก้ก็พูดต่อเปล่าหรอกขอโทษทีงานผมก็แบบนี้แหละเผลอคิดแต่เรื่องแบบนี้ตลอดแต่จะยังไงก็ตามขอให้วางใจได้เพราะว่าไม่มีคดีไหนที่ผมเกี่ยวข้องแล้วคลี่คลายไม่ได้สักคดีเดียวก็คือลุงเก้พูดเชิงขู่เทมะว่านายไม่รอดแน่นายต้องเสร็จฉันแน่ประมาณนี้เพราะลุงเก้ก็ยังปักใจเชื่อว่าหลังจากคดีฆาตกรรมที่มันเกิดขึ้นเมื่อ9ปีที่แล้วเนี่ยคนที่ได้รับผลประโยชน์มากที่สุดก็คือดร.เทมะหลังจากนั้นเทมะก็เข้าไปผ่าตัดให้อดอล์ฟยุงเกลจน สำเร็จวันต่อมาเทมะก็เข้ามาดูอาการของอดอฟเนี่ยเทมะก็มานั่งข้างๆเตียงแล้วก็พูดว่าคุณยุงเกลคุณจำผมได้ไหมแล้วก็ชูนิ้วขึ้นมานิ้วหนึ่งแล้วก็บอกว่าเห็นนิ้วนี่ไหมถ้าตอบได้ขอให้ตอบมานะก็คือเช็คอาการอะยุงเกลเนี่ยนั่งอยู่บนเตียงคนไข้ปากพึมพำพึมพำอะไรสักอย่างเบาๆเทมะไม่ได้ยินก็เลยถามว่าอะไรนะแล้วก็เงี่ยหูไปฟังพอเอาหูไปใกล้เนี่ยก็ได้ยินยุงเกลเนี่ยพูดว่าจะมาอสูรกายจะมาพูดอย่างนี้เทมะก็งงอสูรกายคืออะไรงงหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นคิวของลุงเก้ที่จะเข้ามาสอบปากคำยุงเกลบ้างลุงเก้ก็มานั่งข้างเตียงเหมือนกันแล้วก็พูดว่าคดีฆาตกรรมสามีภรรยาวัยกลางคน4คดีที่เกิดขึ้นในช่วง2ปีมาเนี่ย3คดีในจำนวนนั้นมีพยานเห็นว่าแกอยู่ใกล้สถานที่เกิดเหตุแกจะว่ายังไงอดอฟยุงเกลก็ถามยุงเกลไม่ตอบอะไรนิ่งๆลุงเก้ก็พูดต่อช่างเถอะเรารู้ว่าแกเนี่ยเป็นนักสะเดาะกุญแจงานของแกก็แค่สะเดาะกุญแจเท่านั้นการตัดคอให้มันเป็นแนวเดียวกันเหมือนที่เราพบบนศพเนี่ยยังแกทำไม่ได้หรอกนั่นหมายความว่านอกจากแกแล้วมันต้องมีคนร่วมลงมืออีกหลายคนใช่ไหมตามความคิดของฉันอย่างน้อยก็ต้องมี3คนมันต้องมีคนใช้มีดเป็นซึ่งฉันมีรายชื่อพวกนั้นอยู่ในมือแล้วถ้าไปเค้นเอาจากพวกของแกไม่นานคงจะรู้ไม่ว่าแกจะบอกหรือไม่แต่สิ่งที่แกต้องการถามไม่ใช่เรื่องนั้นแกฆ่าสามีภรรยาวัยกลางคนที่ไม่มีลูกทั่วเยอรมันถึง4คดีเพื่ออะไรคงไม่ใช่แค่การขโมยของใช่ไหมมันมีทรัพย์สินถูกขโมยไปจริงแต่จำนวนมันน้อยมากคงไม่พอแบ่งสำหรับ3คนหรอกใครเป็นคนบงการให้พวกแกทำงานลุงเก้ก็ยิงคำถามไปยุงเกลไม่ได้ตอบอะไรแต่ว่าร้องดังออกมาเลย ร้องลั่นออกมาเลยดร.เทมะก็อยู่ข้างๆด้วยเพราะว่าเขาเป็นผู้รับผิดชอบเคสนี้ใช่ไหมรีบมาดูอาการยุงเกลแล้วก็บอกให้ลุงเก้เนี่ยหยุดสอบปากคำได้แล้วพอแล้วแต่ทางลุงเก้เนี่ยก็ไม่ยอมบอกว่าไม่ได้ผมต้องเค้นให้มากกว่านี้จนเทมะต้องยื่นคำขาดบอกว่านี่เป็นคำสั่งของหมอผมขอสั่งให้พูดออกไปจากห้องลุงเก้ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเป็นคำสั่งของหมอก็เลยตอบว่าได้แล้วผมจะกลับมาใหม่แต่ว่าต้องให้มีการเฝ้าเวรยามจับตาดูเพื่อไม่ให้มีการหลบหนีหรือถูกวางยาพิษนะเพราะว่าปัญหาหลายๆอย่างมันมักจะเกิดขึ้นรอบๆตัวคุณโดยบังเอิญเท่านั้นเลยดร.เทมะก็ถามคุณหมายความว่ายังไงลุงเก้ก็พูดทีเล่นทีจริงล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นแล้วก็เดินออกจากห้องไปเทมะเขาเห็นอาการยุงเกลไม่ค่อยดีเขาก็เลยอยากจะพาไปเปลี่ยนบรรยากาศก็เลยพายุงเกลเนี่ยขึ้นรถเข็นคนไข้แล้วก็เข็นพายุงเกลเนี่ยไปที่สนามหญ้าของโรงพยาบาลเองเทมะก็เล่าเรื่องตัวเองให้ยุงเกลฟังว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เป็นหมอธรรมดาทั่วๆไปเหมือนคนอื่นเขาด้วยแหละเข้าโรงพยาบาลทำงานอยากเลื่อนขั้นอยากประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแต่มันมีการผ่าตัดครั้งหนึ่งที่ทำให้ผมเปลี่ยนไปมันเป็นการผ่าตัดให้เด็กผู้ชายคนหนึ่งเป็นพี่ชายของพี่น้องฝาแฝดเขามีชื่อว่าโยฮันถูกยิงมาที่หัวการช่วยชีวิตเด็กคนนั้นเนี่ยทำให้ผมสามารถกลับมายืนอยู่ในหน้าที่จริงของหมอได้ชีวิตคนมีความสำคัญเท่ากันหมดหมอมีหน้าที่ต้องช่วยชีวิตคนเหล่านั้นก็เหมือนไม่รู้จะคุยอะไรนะก็เลยเล่าเรื่องตัวเองให้ยุงเกลฟังแต่ยุงเกลกำลังนั่งฟังอยู่ก็พูดออกมาบอกว่าหมอผมกับหมออายุไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกแต่ว่าหมอก็เหมือนกับพ่อผมหมอช่วยชีวิตผมไว้ผมรู้สึกเหมือนหมอเป็นพ่อจริงๆแล้วก็เริ่มเล่าเรื่องตัวเองตอนเด็กให้ฟังบ้างตอนผมเป็นเด็กผมอยากได้นาฬิกาไขลานที่มีเสียงดนตรีแบบที่มีตุ๊กตาเดินเตาะแตะเตาะแตะออกมาเมื่อถึงเวลา ทุกๆวันผมจะไปเอาหน้าเนี่ยแนบกับหน้าต่างโชว์หน้าร้านขายนาฬิกาเพราะว่าอยากได้นาฬิการ้านนั้นน่ะคือที่แรกที่ผมสะเดาะกุญแจ ตอนนั้นผมถูกจับนาฬิกาก็ไม่ได้หลังจากนั้นมางานของผมก็คือนักสะเดาะกุญแจผมแค่อยากได้นาฬิกาแล้วก็ร้องไห้ดร.เทมะก็เลยบอกยุงเกลว่าคุณควรพูดออกมาให้หมดนะบอกตำรวจให้หมดเลยแล้วเริ่มต้นใหม่แล้วเทมะก็หันไปหายุงเกลปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยยุงเกลเนี่ยอยู่ในสภาพมือเนี่ยปิดปากตาเบิกโพงแล้วก็สั่นกึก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 แล้วก็พูดว่าเพื่อนเพื่อนถูกฆ่าตายหมดคือเพื่อนในทีมยุงเกลถูกฆ่าตายหมดเลยเทมาก็ถามว่าใครฆ่าอสูรกายที่พูดถึงหรือเปล่ายุงเกลไม่ตอบอะไรได้แต่สั่นกึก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 ตัดภาพมาที่กลางคืนคืนนี้เนี่ยเทมะมีนัดกับผู้หญิงคนหนึ่งเป็นลูกสาวสมาชิกสภาเทศบาลเลยคือมีหน้ามีตาในสังคมหน้าตาดีสวยฉลาดแต่เทมะไม่ได้นัดเองนะเพื่อนที่เป็นหมอในโรงพยาบาลคนหนึ่งเนี่ยเขาเห็นว่าเทมะเนี่ยโสดมานานแล้วเลยอยากจะจับคู่ให้ก็เลยนัดให้ระหว่างทางที่กำลังเดินไปร้านอาหารที่นัดไว้เนี่ยมันก็ไปผ่านร้านนาฬิการ้านหนึ่งเทมะเหลือบไปเห็นก็นึกถึงคำพูดของยุงเกลขึ้นมาก็เลยหยุดแวะเข้าไปในร้านนาฬิกาแล้วก็ไปเจอเป็นนาฬิกาไขลานเวลาไขมีเสียงมีตุ๊กตาเดินเหมือนที่ยุงเกลพูดถึงเลยเทมะก็เลยรีบบอกพนักงานในร้านว่าผมขอซื้อเรือนนี้ทั้งที่ตอนนั้นน่ะมันใกล้จะถึงเวลานัดแต่เทมะก็ไม่สนใจเข้าไปซื้อนาฬิกาในจังหวะเดียวกันที่โรงพยาบาลยุงเกลนอนอยู่บนเตียงคนไข้ตัวเองแต่ยังไม่หลับนอนคิดอะไรอยู่คิดถึงคำพูดของเทมะที่บอกว่าคนเราเริ่มต้นใหม่ได้ตอนนี้ยังไม่สายเขาเลยตัดสินใจลุกขึ้นจากเตียงไปที่ประตูห้องแล้วเคาะประตูเรียกตำรวจคือหน้าห้องของยุงเกลเนี่ยจะมีตำรวจเฝ้าเวรอยู่คนหนึ่งเคาะ คุณตำรวจครับคุณตำรวจที่เฝ้าอยู่ครับอยู่หรือเปล่าผมอยากจะสารภาพทั้งหมดครับแต่คุณต้องไปตามดร.เทมะให้มาอยู่ด้วยนะครับก็คือยุงเกลรู้สึกว่าถ้าเทมะอยู่จะรู้สึกปลอดภัยรู้สึกดีแต่มันไม่มีเสียงตอบกลับยุงเกลก็เลยเปิดประตูออกไปแล้วก็ชะโงกออกไปดูแล้วก็ตะโกนหาคุณตำรวจครับคุณตำรวจอยู่ไหนมองไปสุดสายตาไม่เจอใครเลย มันเป็นห้องโถงยาวๆอะโรงพยาบาลแต่พอยุงเกลอะเหลือบสายตาลงมาด้านล่าง เขาก็เห็นอะไรบางอย่างแล้วก็ ตกใจมากตัดภาพไปที่เทมะเทมะกลับมาที่โรงพยาบาลพร้อมกับกล่องของขวัญนาฬิกาที่จะซื้อมาให้ยุงเกลเดินถือกล่องยิ้มแย้มมาไปที่ห้องคนไข้ยุงเกลแต่สิ่งที่เทมะเห็นน่ะมีตำรวจคนหนึ่งตายสภาพคือนั่งหลังพิงกำแพงอยู่หน้าห้องของยุงเกลก็คือน่าจะเป็นภาพที่ยุงเกลเห็นแล้วตกใจนั่นแหละเทมะก็เลยรีบวิ่งเข้าไปแล้วก็ไปดูอาการปรากฏว่าตำรวจคนนี้ตายแล้วตายจริงๆแล้วข้างๆศพอ่ะมันมีเปลือกลูกอมที่แกะแล้วตกอยู่เทมะก็เลยรีบเปิดประตูเข้าไปในห้องปรากฏว่ายุงเกลไม่อยู่ในห้องเทมะก็เลยรีบวิ่งออกไปตรงบันไดหนีไฟแล้วก็ชะโงกหน้าลงไปดูเห็นว่ายุงเกลอ่ะกำลังวิ่งอย่างเร็วเลยออกไปจากโรงพยาบาลเทมะก็ตะโกนเรียกยุงเกลคุณยุงเกลแล้วก็รีบวิ่งตามระหว่างที่วิ่งไปอ่ะเทมะก็คิดในหัวว่าเอ้ยมันเหมือนตอนนั้นเลยที่มีการใช้ลูกอมวางยาพิษฆ่าคนแล้วก็มีเหตุการณ์คนไข้หายเหมือนเมื่อ9 ปีที่แล้วระหว่างที่คิดก็วิ่งวิ่งตามก็เรียกยุงเกลคุณยุงเกลไปเรื่อยวิ่งตามไปจนไปถึง ตึกร้างตึกหนึ่งเทมะเนี่ยเห็นแล้วว่ายุงเกลอ่ะวิ่งขึ้นไปบนตึกนี่แหละมันเป็นตึกร้างเหมือนนึกภาพว่ามันเป็นลานจอดรถอ่ะขึ้นไปเรื่อยๆเทมะก็ค่อยๆเดินบันไดตามขึ้นไปแล้วก็เรียกคุณยุงเกลคุณยุงเกลนี่ผมเองนะเทมะยังไม่เห็นตัวยุงเกลแต่ว่าได้ยินเสียงยุงเกลเนี่ยพูดตอบกลับมาบอกว่าหมอหมอจะเข้ามานะหมอเทมะก็พยายามพูดให้ยุงเกลเนี่ยใจเย็นๆกลับไปที่โรงพยาบาลกับผมนะมันไม่เป็นไรหรอกแต่ยุงเกลก็ยังตะโกนกลับมาไม่ได้หมอหมออย่าเข้ามาหมอจะมาเห็นคนคนนี้ไม่ได้นะหมอยุงเกลพูดอย่างนี้เทมะก็งงคนนี้คือใครอะไรยังไงยุงเกลก็พูดว่าไอคนนี้แหละหมอที่มันฆ่าเพื่อนผมถ้าหมอมาเห็นมันมันก็จะฆ่าหมอด้วยระหว่างที่ยุงเกลพูดเนี่ยเทมะก็เดินเข้ามาเรื่อยๆด้วยจนเจอยุงเกลแล้วยุงเกลอยู่ในสภาพกำลังนั่งคุกเข่าแต่ข้างหลังยุงเกลอ่ะมันเป็นเงาล่างของคนคนหนึ่งด้วยความมันเป็นกลางคืนอ่ะมันเลยยังมองไม่เห็นว่าเป็นใครเห็นเป็นเงาคนเทมะก็ถามนั่นใครยุงเกลก็บอกหมออย่าเข้ามาแล้วเจ้าของเงาล่างนั่นน่ะก็พูดด้วยน้ำเสียงแบบราบเรียบมากบอกว่า เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะหมอ นี่ผมไงพูดอย่างนี้เทมะก็ยังไม่รู้ว่าใครแล้วเงาร่างนั้นก็พูดต่อ9 ปีก่อนหมอช่วยชีวิตผมไว้ไม่ใช่เหรอลืมไปแล้วหรือไงเรื่องของเด็กฝาแฝดตอนนั้นอะเทมะปิ๊งในหัวเลยโยฮันเงาร่างนั้นก็บอกว่าใช่แล้วฝาแฝดคนนั้นยังไงล่ะ ยังจำผมได้ใช่ไหม ระหว่างนั้นยุงเกลก็ยังตะโกนใส่เทมะอยู่บอกว่าหมอหนีไปหมอจะเห็นหน้ามันไม่ได้ถ้าหมอเห็นหน้ามันมันต้องฆ่าหมอแน่เทมะก็เลยถามไปบ้างนั่นนายคิดจะทำอะไรยุงเกลเนี่ยเขาเป็นคนไข้ของผมคิดจะทำอะไรเขาเงาร่างนั้นเนี่ยก็พูดว่าจะทำอะไรน่ะเหรอ แล้วก็ยื่นมือที่ถือปืนออกมาจ่อหัวยุงเกลที่นั่งคุกเข่าอยู่ด้านหน้าผมก็จะสำเร็จโทษไงพูดอย่างนี้ ยุงเกลเห็นปืนก็ทีนี้สติแตกตกใจแต่ก็ยังลุกไม่ขึ้นยังนั่งอยู่ตรงนั้นเทมะก็นายจะทำอะไรหยุดนะอะไรอย่างงี้ยุงเกลก็หันมาบอกเทมะหมอหมอต้องหนีไปคนคนนี้มันฆ่าคนได้เป็นว่าเล่นเพื่อนของผมก็ถูกมันฆ่าตายก็คือทีมโจรมันอะถูกโยฮันฆ่าหมดเลยมีมันรอดมาได้คนเดียวยุงเกลก็พูดต่อพวกเราเนี่ยถูกคนนี้แหละจ้างวานมันจะชอบโทรศัพท์มาจ้างเป็นประจำแล้วพอจบงานเนี่ยมันก็จะโอนเงินก้อนโตเลยเข้าบัญชีเงินฝากพวกเราทั้ง3คนเท่ากันเทมาก็พูดไปว่าคนที่จ้างวานฆ่าสามีภรรยาวัยกลางคนถึง4คู่เนี่ยคือนายเหรอโยฮันที่ตอนนี้ยังอยู่ในเงามืดเนี่ยก็หัวเราะ <laughs> ยุงเกลก็พูดต่อบอกว่าผมเนี่ยตอนนี้ถูกตำรวจพบตัวแล้วก็เลยกลายเป็นอุปสรรคของไอ้หมอเนี่ยเพื่อนๆผมก็เหมือนกันมันฆ่าตายหมดเพื่อนผมคนหนึ่งก่อนตายมันพูดว่าพวกเราถูกอสุรกายจ้างวานมันไม่รู้สึกรู้สาอะไรกับการฆ่าคนเลยหนีไปซะหมอไม่งั้นหมอจะถูกฆ่าด้วยโยฮันในเงามืดเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าแกนี่ช่างพูดเหลือเกินนะยุงเกล ฉันเกลียดคนพูดมากพร้อมกับยกปืนขึ้นหน่อยหนึ่งเทมาเห็นยังไงก็รีบห้ามอย่าอย่านะโยฮันนายอ่ะคือโยฮันลีเบลฝาแฝดคนพี่ฉันรู้แน่ชัดขนาดนี้แล้วนายหนีไม่รอดหรอกเพราะฉะนั้นเลิกทำความผิดแล้วมอบตัวดีกว่าโยฮันเทมาก็พยายามตะล่อมพูดแต่โยฮันฟังแล้วไม่รู้สึกอะไรแล้วก็หัวเราะโยฮันเหรอผมเคยมีชื่อแบบนั้นสินะเทมาก็งงว่ามันพูดอะไรวะ แต่นั่นไม่ใช่ชื่อจริงผมหรอกเทมะก็ถามว่ามันหมายความว่ายังไงโยฮันก็ตอบว่าใครก็รู้เรื่องอดีตของผมไม่ได้หรอกรวมทั้งเรื่องของสามีภรรยา4คู่และคุณรีเบลอะไรนั้นด้วยแต่ว่าหมอต่างจากคนอื่นหมอช่วยชีวิตผมไว้เป็นเหมือนกับพ่อ พอพูดตรงนี้ปุ๊บโยฮันก็ปลดล็อกไกปืนแก๊กเทมะก็รีบห้ามอย่าฆ่าคนโยฮันก็ถามว่าทำไม ถึงฆ่าคนไม่ได้ถามได้ว่าทำไมเธอคิดว่าชีวิตคนเป็นอะไรเพราะว่าช่วยชีวิตนายไว้ฉันจึงกลับมายืนอยู่ในบทบาทที่แท้จริงของหมอได้เพราะว่าช่วยชีวิตนายฉันจึงรู้สำนึกว่าชีวิตของทุกคนมีค่าเท่ากันไม่มีใครมีสิทธิ์ฆ่าคนโยฮันได้ยินก็หัวเราะอีกหมอได้ยินว่าหลังจากนั้นก็ได้เป็นหัวหน้าแผนกศัลยกรรมสินะดีจริงๆที่หมอได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าแผนกศัลยกรรม เทมาก็ถามว่าอยากพูดอะไรกันแน่โยฮันก็พูดต่อเพราะว่าผอ.หัวหน้าแผนกศัลยกรรมแล้วก็หัวหน้าศัลยแพทย์คนก่อนตายหมอจึงมีวันนี้ไงดีใจด้วยจริงๆอย่างน้อยก็ได้ตอบแทนบุญคุณแล้วโยฮันพูดมาแบบนี้เทมะมันปิ๊งเลย ก็หมอเป็นคนบอกผมเองไม่ใช่เหรอ ว่าเกลียดคนพวกนั้นจนอยากจะฆ่าให้ตายผมก็แค่ทำตามที่หมอต้องการให้ไงก็คือตอนที่เทมะไประบายให้โยฮันตอนเด็กฟังจริงๆแล้วอ่ะโยฮันมันฟื้นนานแล้วแล้วมันก็เลยได้ยินทุกอย่างที่เทมะพูดบอกว่าอยากให้คนนู้นตายอยากให้คนนี้ตายโยฮันก็เลยด้วยการเอายาคลายกล้ามเนื้อเนี่ยใส่ในลูกอมของตัวเองที่ได้เป็นของขวัญแล้วผอ.ก็หยิบไปกิน หลังจากนั้นโยฮันก็ลั่นไกเปี้ยงเข้าที่หัวของยุงเกล ยุงเกลตายคาที่เทมะยืนช็อกโยฮันค่อยๆเดินเข้ามาหลุดจากเงามืดจนทำให้เทมะเนี่ยค่อยๆเห็นใบหน้าของโยฮัน แต่เทมะกำลังช็อกอยู่จังหวะที่กำลังจะสวนกันเนี่ยโยฮันก็พูดว่าตอนนั้นผมน่าจะตายไปแล้วหมอ ทำให้ผมฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่แล้วเทมะก็ค่อยๆเหล่ตาไปมองโยฮันเต็มๆในระยะใกล้ๆกันก็เลยเห็นว่าโยฮันเนี่ยเป็นเด็กหนุ่มผมบลอนด์หน้าตาดีมาก หันมายิ้มให้ดร.เทมะแล้วก็เดินจากไป หลังจากนั้นที่สถานีตำรวจดูซันดอฟเทมะถูกสารวัตรลุงเก้เรียกตัวมาสอบปากคำลุงเก้พูดสรุปเรื่องราวทั้งหมดให้เทมะฟังว่าเมื่อปี 1986 ครอบครัวรีเบลลี้ภัยมาจากเยอรมันตะวันออกมีลูกเป็นพี่น้องฝาแฝด2คนหลังจากลี้ภัยมาได้ไม่นานครอบครัวรีเบลก็ถูกยิงพ่อแม่ตายพี่ชายฝาแฝดบาดเจ็บสาหัสที่หัวคุณผ่าตัดให้เด็กคนนั้นและสามารถช่วยชีวิตไว้ได้แต่ช่างน่าตกใจเด็กคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่ใช้ลูกอมใส่ยาพิษฆ่าผอ.ฆ่าหัวหน้าแผนกศัลยกรรมและฆ่าหัวหน้าศัลยแพทย์หลังจากนั้นก็หนีไปหลังจากเหตุการณ์นั้นเขากลับมาปรากฏตัวขึ้นเมื่อคืนหลังจากที่หายตัวไป9ปีใช้ลูกอมใส่ยาพิษฆ่าตำรวจตายไปอีก1คนแล้วก็ยังใช้ปืนยิงอดอล์ฟยุงเกลตายไปต่อหน้าต่อตาคุณและเขาคนนี้นี่แหละที่เป็นคนจ้างวานยุงเกลกับพวกอีก2คนให้ฆ่าสามีภรรยาวัยกลางคน4คู่ชื่อของเขาคือโยฮันลีเบลเรื่องเป็นแบบนี้ใช่ไหมนี่คือสิ่งที่ลุงเก้พยายามทวนเรื่องที่เทมะเล่าให้เขาฟังให้เทมะฟังว่าใช่ไหมแต่เทมะก็เหมือนจะยังช็อกอยู่ก็ไม่ตอบอะไรลุงเก้ก็เลยคิดว่าวันนี้คงทำอะไรไม่ได้แล้วก็เลยบอกว่าอ่ะวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วก็ปล่อยตัวเทมะไปหลังจากที่เทมะเดินออกจากสถานีตำรวจไปแล้วเนี่ยนายตำรวจอีกคนนึงก็หันมาถามลุงเก้ว่าไม่น่าเชื่อเลยนะว่าหมอที่มีตำแหน่งระดับดร.เทมะจะก่ออาชญากรรมแบบนั้นตอนที่ตำรวจตายก็พิสูจน์ตัวเองได้ลายนิ้วมือก็ไม่มี เทมะก็เดินออกจากสถานีตำรวจเดินอยู่กลางถนนท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาแล้วเขาก็นั่งลงไปกับพื้นแล้วก็ร้องไห้กับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น